สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง SHAFT เลือดตำรวจพันธุ์ดิบ เรื่องราวจะเป็นยังไงเรามาฟังกันค่ะ หนังเปิดมาที่จอห์นตัวเอกของเรื่องกำลังจู๋จี๋อยู่กับเมียบนรถ เธอชื่อมายา ตอนนั้นก็มีคนยิงปืนรัวมาที่รถ เมียนี่หลบแทบไม่ทัน จอห์นเลยลงไปจัดการ แล้วก็รู้ว่าพวกนี้เป็นคนของกอดิโต จากนั้นเขาก็กลับขึ้นรถ เมียก็โวยวายและจะหนีไปให้พ้นเขาเพราะเธอเป็นห่วงความปลอดภัยของลูก จอห์นมาส่งมายาขึ้นรถ เธอพาลูกไปจากเขา หลายปีผ่านไปลูกชายก็โตขึ้น เขาชื่อเจเจ จอห์นก็ส่งแหวนเป็นของขวัญวันคริสต์มาสให้ลูก ปีแล้วปีเล่าจอห์นก็ยังคงเป็นตำรวจที่บ้าระห่ำ ส่วนเจเจก็เป็นเด็กไม่มีพ่อที่ชอบโดนแกล้ง แต่เขาก็มีเพื่อนสนิทคอยช่วยเสมอ หลายปีผ่านไป จอห์นก็ลาออกจากการเป็นตำรวจ แล้วก็ผันตัวมาเป็นนักสืบ ผ่านมาอีกหลายปีเจเจก็เริ่มโตเป็นหนุ่ม จอห์นก็ส่งถุงยางเป็นของขวัญวันคริสต์มาสให้ลูก จะกี่ปีผ่านไปจอห์นก็ยังไล่ตามคนร้ายอยู่ เจโตเป็นหนุ่มเขากำลังย้ายเข้าไปอยู่ในเมือง ตอนนี้เขาไม่อยากรับของขวัญของพ่อแล้ว เลยทิ้งไว้กับเพื่อน พอเปิดมาก็เป็นหนังสือโป๊เต็มเลยฮะ ตัดมาในปัจจุบันเจเดินทางมาทำงาน ระหว่างข้ามถนนเขาก็เกือบถูกรถเฉี่ยว แต่คนขับก็ดันด่าเขาซะอย่างนั้น ทั้งๆที่มันเป็นทางม้าลาย เจก็เลยถ่ายทะเบียนรถไว้ มาถึงที่ทำงานเขาเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลใน FBI เขาก็จัดการหาทะเบียนรถคนที่ด่าเขา แล้วก็ระงับใบอนุญาตขับรถซะ ตอนนั้นเพื่อนสนิทก็โทรมาเขาชื่อแคริม เขาโทรมานัดเจ ระหว่างคุยเจ้านายก็เข้ามาเรียกประชุม หัวหน้ากำลังหาคนนำทีมสืบเรื่องมัสยิดที่ดูน่าสงสัย เจเลยยกมืออาสาจะไปนำทีม มีคนอื่นอีกไหม งานนี้มันสำคัญ คุณเป็นน้องใหม่ ขอให้คุณรู้บทบาทของตัวเอง เจนี่ถึงกับหน้าแห้ง และหัวหน้าก็มอบหมายงานให้คนอื่นทำ เจนัดเจอเพื่อนที่บาร์ คนนี้คือแคริม เขาเป็นทหาร ส่วนนี้ก็ซาซ่า เธอเป็นหมอ พวกเขานั่งเมาส์มอยกัน แคริมก็บอกว่าเขามีธุรกิจใหม่ เป็นโปรแกรมบำบัดที่ช่วยเหลือทหารที่เคยเจอเหตุการณ์ร้ายๆ เป็นธุรกิจที่เขาทำร่วมกับเพื่อนทหาร ตอนนั้นก็มีข้อความส่งมาหาแคริมว่าให้มาเจอกันตอนนี้ แคริมเลยขอตัวกลับก่อนแบบกระทันหัน เพื่อนๆนี่ก็งงเพราะยังคุยกันไม่ถึงไหน เจเดินตามออกมา นายโอเคหรือเปล่า นายกลับเข้าไปเถอะ ฉันสบายดี ขอบใจที่ช่วยเหลือฉันเสมอ พวกเขาก็กอดกัน แต่สายตาของแคริมเนี่ยดูกังวลอยู่ตลอด มันจะมีอะไรบางอย่าง ตอนเช้าแม่ก็โทรมาบอกว่าแคริมตายแล้ว ที่งานศพหลังจบพิธี ซาซาก็คุยกับเจ ตำรวจบอกว่าพบศพของแคริมที่เสียชีวิตเพราะเล่นยา แต่เขาเลิกยาไปแล้ว เจสงสัยในการตายของเพื่อน เราต้องสืบให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เจกำลังค้นข้อมูลการตายของแคริม มันเขียนว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ แล้วเขาก็เห็นรูปที่เพื่อนตายตอนเล่นยา เจนั่งรถมาในซอยซอยหนึ่ง เหมือนเขากำลังตามหาที่ที่แคริมตาย เขาเดินไปเจอเด็กคนหนึ่ง ระหว่างคุยกันเจ้าหนูก็บังเอิญเห็นรูปแคริมบนมือถือเจ นั่นมันไอ้โง่ที่ไปเจอศพคนที่ใช้ยาของแมนนี่นี่ เดี๋ยวแมนนี่ไหน เจเนี่ยต้องให้เงินเด็กก่อนเจ้าหนูถึงจะยอมบอกว่าแมนนี่คือใคร เขาเข้ามาในตึกเพื่อตามหาคนชื่อแมนนี่ และถามว่าแคริมเคยมาที่นี่ไหม พวกนี้ไม่ตอบแต่ต่อยเขาร่วงแทน ตัดมาอีกทีเขาก็มาทำแผลที่โรงพยาบาล และเอาข้อมูลการตายของแคริมให้ซาซาดู ซาซาก็ดูว่ามันผิดปกติ เพราะแคริมใช้ยาเกินขนาด เขาไม่มีทางทำเองแน่ เจเลยจะไปหาแมนนี่ เพราะศพของแคริมถูกพบอยู่หน้าตึกของเขา เธอไม่ควรไปที่นั่นถ้าไม่มีตำรวจไปด้วย แต่แมนนี่ไม่คุยกับตำรวจแล้วเขาก็ไม่คุยกับเธอ แล้วเขาจะคุยกับใครล่ะ หน้าเจนี่เหมือนรู้เลยค่ะว่ากูต้องไปหาใคร เจมาหาจอนพ่อของเขาที่ทำงาน พอเปิดประตูมาก็เจอกับสาวเปลือยนมออกมาต้อนรับ สักพักพ่อก็เอาปืนมาจ่อหัวจากข้างหลัง เจเลยบอกว่าผมเจเจจูเนียร์ลูกชายคุณ จอนนี่ก็ทักเรื่องการแต่งตัวของลูกชายก่อนเลย แต่งตัวและใช้ชีวิตอย่างกับคนขาว ให้ตายเถอะแม่แกนี่ทำบรรลัยจริงๆ ก่อนจะบ่นไปมากกว่านี้เจเลยบอกเรื่องที่จะให้พ่อช่วย จอนนี่ถึงกับขำพี่แกคิดว่าลูกชายไปทำสาวท้องเลยจะให้เงินเขา No ผมแค่อยากจะจ้างให้พ่อช่วยสืบคดี แกจ่ายพ่อไม่ไหวแน่ พ่อเป็นหนี้บุญคุณผมอยู่ที่ทิ้งผมไป โอเค คดีอะไร เจก็เล่าเรื่องเพื่อนของเขา ตอนนั้นจอนก็เห็นแผลบนหัวลูกชาย ใครทำร้ายแกเนี่ย พอเจบอกว่าเป็นพวกของแมนนี่เท่านั้นแหละ ไอ้เปรตนั่นมันต้องเสียสติไปแล้วแน่ๆ พี่แกนี่คว้าเสื้อและรีบออกไปทันที พวกเขาขับรถมาหาแมนนี่ จอนเดินมาหยิบปืนหลังรถแล้วจะส่งให้เจ ผมไม่ชอบใช้ความรุนแรง ผมเป็นนักวิเคราะห์ นี่แกได้ความเชื่อแม่แกมาสินะ จอนเลยเข้าไปลุยคนเดียว เจรออยู่บนรถ แต่ก็อดไม่ไหวที่พ่อหาว่าเขาได้ความเชื่อมาจากแม่ เลยตามลงไปด้วย จอนเดินเข้ามาหาคนที่ทำร้ายเจ และพี่แกก็จัดการซะ เจนี่อึ้งไปเลย แมนนี่เข้ามาพอดี จอนก็บอกว่าทำไมนายไม่ช่วยลูกชายฉัน นั่นลูกนายเหรอ ใช่ สายเลือดอันทรงเกียรติ <laughs> พอรู้แมนนี่นี่วิ่งปาราบเลยฮะ ใส่เกียร์หมา4x100แต่ยังไงก็หนีไม่พ้นมือจอน เขาเข้าไปอัดแมนนี่และหักนิ้ว จากนั้นก็ให้เจถามเรื่องเพื่อน แมนนี่บอกว่าเขาเคยมาซื้อแต่ไม่ได้มานานแล้ว ตั้งแต่เขาไปทำงานกับพวก Brother Watching Brother นี่เพื่อนแกชอบไม้ป่าเดียวกันเหรอ พ่อก็เริ่มคิดว่าลูกชายเนี่ยจะชอบไม้ป่าเดียวกันด้วย ก็เลยถามว่าแกชอบจุ่มไหม บรรยายภาพน้องจุ่มมาสิ มันก็แบบ no บ้าอะไรเนี่ย มันเป็นศูนย์ฟื้นฟูทหารผ่านศึกต่างหาก พอได้ข้อมูลพี่จอนก็ไถตังจากคนค้ายาได้อีก พี่แกนี่สุดยอดจริงๆ บนรถพ่อลูกก็ทะเลาะกันเรื่องที่จอนใช้ความรุนแรงด้วยผิดกฎหมาย และเจก็จะไปสืบเรื่องเพื่อนของเขาคนเดียว แต่จอนก็ไม่ยอมและบอกว่าฉันจะเป็นพี่เลี้ยงแกเอง พวกเขามาถึงศูนย์ฟื้นฟูทหาร Brother Watching Brother เจก็เข้าไปถามประชาสัมพันธ์ แต่พี่จอนเนี่ยมันก็เปิดไมค์ตะโกนถามหาหัวหน้าที่นี่ซะเลย ลูกชายมัวแต่ชักช้า จนหัวหน้าที่นี่ออกมา เจก็ถามเรื่องแคริม จากนั้นพวกเขาก็พาเดินดูที่นี่ แล้วก็เล่าว่าแคริมเริ่มถอนตัวจากที่นี่ตั้งแต่เขาเริ่มเข้าศาสนาอิสลาม และคบหากับอานัมแฟนสาว ระหว่างที่เราก็มีหนุ่มคนหนึ่งชื่อเอ็ดดี้บอกว่าไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้และจะเดินออกไป ตอนนั้นจอนก็เหมือนจะสังเกตท่าทางของเขา บนรถจอห์นบอกว่าเอ็ดดี้ดูแปลกๆไม่ยอมสบตา เขาอาจจะเสียใจที่เสียเพื่อนไปก็ได้ ผมสงสัยอานามแฟนแคริมที่มัสยิดมากกว่า เพราะ FBI กำลังจับตาดูที่นั่น และแทนที่จะพาลูกไปส่งที่บ้านพี่แกดันพามาผับ แล้วก็บอกลูกว่ามาสืบคดี แต่ไงมายืนเต้นซะงั้น ตอนแรกเจก็โวยวายจะกลับบ้าน แต่พอสาวๆของพ่อเดินมาทักทาย เขาเลยขออยู่สักหน่อยละกัน ตัดมาที่จอนเขาก็มาคุยกับเพื่อนเพื่อขอให้ช่วยสืบเรื่องเอ็ดดี้ และบอกว่าเรื่องเพื่อนของเจอาจจะเกี่ยวข้องกับไอ้กอดิโตที่ตามหามานาน เขาจะใช้โอกาสนี้ในการแก้แค้นเรื่องส่วนตัว และตอนนั้นเองเจที่เริ่มจะเมาสุดๆก็ดันมีเรื่องกับพี่บึก จอนนี่รีบเข้าไปห้าม ไม่ต้องพ่อผมจัดการเอง จากนั้นเจก็โชว์ลีลาเต้น และซัดพี่บึกไปเต้นไป จนคนดูในส่งเสียงเฮกันใหญ่ แล้วเขาก็ล็อกคอเอาชนะพี่บึกได้ เล่นท่าอะไรวะเนี่ย ท่าไล่ลำต่อสู้ของบราซิล แม่ให้เรียนตอนเด็กๆ พอเมาแล้วมันจะยิ่งออกลวดลายฮะ ผมสอนให้ได้นะ จากนั้นเนี่ยเจก็เข้าไปหาสาวๆ แต่พี่แกดันอ้วกใส่สาวๆซะงั้น จอนมาส่งลูกที่บ้าน สาซาก็ส่งข้อความมาหาเจขอไปมัสยิดด้วย จอนเลยแซวเรื่องสาว สงสัยนายจะแอบชอบเธอแน่ๆ เจไม่ตอบแล้วบอกให้พ่อไปหยิบน้ำมะพร้าวให้ จอนเดินมาหยิบน้ำเขาก็เห็นรูปลูกชายตอนเด็กๆ แล้วก็แหวนที่เขาเคยให้ เขาดูไปยิ้มไป เขาเองก็คงคิดถึงลูก พอเดินมาอีกทีเจก็หลับไปแล้ว เขาเลยกระดกน้ำมะพร้าวกิน ฮือ รสชาติห่วยแตกจนพี่แกอ้วกใส่กระเป๋าลูก ไอ้บ้า ตอนเช้าจอนและเจมาถึงมัสยิด สาซาก็ตามมาพอดี พวกเขาทักทายกัน จากนั้นก็เดินเข้ามาหาอานามแฟนสาวของแคริม เธอเล่าเรื่องของเขาให้ฟังแล้วก็บอกว่าเขาเป็นคนดี เขาช่วยสร้างศูนย์เยาวชนด้วย โอ้ สวยนี่ แล้วขอเข้าไปดูได้ไหม No ไม่อนุญาต พ่อของอานามเดินเข้ามา พอรู้ว่าเป็น FBI เลยไล่พวกจอนออกไป พวกเขาเลยจะไปสืบเรื่องค่าสร้างศูนย์เยาวชนเพราะมันดูน่าสงสัย สาซาต้องกลับไปที่โรงพยาบาล เจเลยบอกว่าฉันจะส่งข้อความหา พอพ่อเห็นท่าทีลูกเนี่ยก็เลยจัดการบอกว่าให้โทรหากันสิ หนุ่มสาวสมัยนี้นัดกินข้าวแล้วคุยกันเลย โอ้ดีเลยค่ะ แหมเจนี่ยิ้มเลยจ้า คุยมาตั้งนานไม่เคยไปกินข้าวกันสักที แล้วเขาก็เดินเถียงกับพ่อเรื่องหญิงตลอดทาง บนรถแม่ก็โทรมา ห้ามบอกแม่ว่าแกอยู่กับฉัน แม่โทรมาบอกว่าวันนี้เธอจะเข้าเมืองเพราะมีเดทกับหนุ่ม พอได้ยินนะจอนก็ตะโกนว่าใคร ดีที่แม่คิดว่าเป็นเสียงเจเลยรอดตัวไป นี่แม่แกเดทมากี่คนแล้วเนี่ย9 ถึง 10 คนมั้ง โอ้พอรับได้ เจมาใช้คอมที่ห้องทำงานพ่อเพื่อหาข้อมูลที่มัสยิด แล้วเขาก็เจอกับข้อมูลการโอนเงินที่น่าสงสัยไปให้ร้านของชำที่เปิดใหม่ ตอนนั้นหัวหน้าก็โทรมา พอรู้ว่าเขากำลังสืบเรื่องมัสยิด เจเลยโดนพักงาน ทำงานกับรัฐก็แบบนี้แหละ อยากอยู่ที่เดิมหรือออกมาลุยเองล่ะ งอนี่พออยากให้เดินตามรอยปะฮะเนี่ย และพวกเขาก็มาสืบที่ร้านของชำก็เจอเข้ากับเจเจ้าของร้านโดยชื่อเบนนี่ มาถึงจอนก็จะเข้าไปใส่ แต่เจก็จะขอเข้าไปคุยดีๆก่อน แต่ยังไม่ทันไรก็โดนต่อยซะเลือดกำเดาไหล จอนเลยใช้ปืนขู่ซะนี่ จากนั้นก็ถามข้อมูลเกี่ยวกับมัสยิด จอนก็คุ้นเสียงของเจเลยถามว่าเราเคยนอนด้วยกันหรือเปล่า No papi แต่พี่จอนเนี่ยก็ยังมั่นใจว่าเขาเคยนอนกับเจคนนี้แน่ๆ จากนั้นพวกเขากลับมาที่ทำงานจอน เขาได้ข้อมูลจนรู้แล้วว่ามัสยิดกับแก๊งค้ายากอดิโตต้องเกี่ยวข้องกัน และเจก็แอบติดกล้องไว้บนโต๊ะของเจเบนนี่ด้วย เจมาดินเนอร์กับซาซาพวกเขาก็คุยกันเรื่องพ่อของเจ ตัดมาที่มายาเธอมาเดทกับหนุ่ม ฮ่าฮ่าพี่จอนโผล่มาเฉย มายานี่ถึงกับช็อก เธอขอตัวไปเข้าห้องน้ำตอนเดินผ่านจอนก็ทักซะเสียงดัง และพวกเขาก็จิกกัดกันกระจาย มายาเข้ามายืนพูดในห้องน้ำคนเดียว เขาตามฉันมาแน่ๆ หรือจะมาขอคืนดี สาวๆพวกนั้นก็ไม่ได้สวยสักเท่าไหร่ เขาดูหง่อยๆนะ พูดคนเดียวจนป้าข้างๆก็ยังงง เธอเดินออกมาก็เจอกับพี่จอนมานั่งคุยกับหนุ่มของเธอซะงั้น เธอเลยเข้ามาโวยวาย ระหว่างนั้นเนี่ยจอนก็สังเกตเห็นชายน่าสงสัยในร้าน เขารีบเดินเข้าไปหามายา แล้วก็กระซิบข้างหูเธอว่าหมอบ ไม่ทันไรปืนก็ยิงมาเลยจ้า มายาบอกกูเจอมึงทีไรงานเข้าทุกที คิดถึงวันวานไหมจ๊ะ ระหว่างนั้นพี่จอนก็ยิงจัดการได้ระห่ำสุดๆ มายาหันไปเห็นหนุ่มเดทของเธอกรี๊ดเป็นแต๋วแตก หยุดร้องเป็นแต๋วสักทีสิโว้ย ในที่สุดเนี่ยพี่จอนก็จัดการได้อยู่หมัด ทำไมเจอคุณทีไรต้องเจอสาดกระสุนทุกที เพราะงี้ฉันถึงพาลูกหนีไป โอ้ลูก เวรละเจเจ เหมือนเจจะตกอยู่ในอันตราย จอนเลยขู่ยืมรถหนุ่มของมายาซะงั้น พวกเขาก็พากันขึ้นรถมาทั้ง3คน หนุ่มของมายาก็บอกใจเย็นๆหน่อยรถกูเช่ามา ตัดมาที่ซาซาและเจ ระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกัน คนร้ายก็บุกเข้ามายิงพวกเขา ซาซาหยิบปืนพกในกระเป๋าของเธอ เจเลยเอาไปยิงจัดการคนร้าย เป็นฉากที่เจอย่างเท่ ซาซานี่มองตาค้างเลยค่ะ พอยิงเสร็จพี่แกก็พูดว่าอ้าวเกลียดปืนชะมัด แล้วเขาก็ไปหยิบโทรศัพท์คนร้ายมาดู ในนั้นก็มีข้อความส่งมาว่าให้ฆ่าเขา เขาเลยใช้เบอร์คนร้ายโทรกลับไป พร้อมกับดูกล้องบนโต๊ะเจเบนนี่ไปด้วย เธอถามว่าสำเร็จใช่ไหม Yeah ตอนนั้นพ่อแม่ก็เข้ามาพอดี เจก็บอกเรื่องเบาะแสของคนร้ายในมือถือ แล้วก็ชวนพ่อไปจัดการพวกนั้น แต่แม่ที่ยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยก็ส่งสายตาเขม็นกดดัน จนพี่จอเนี่ยต้องบอกให้ส่งเรื่องไปที่ FBI ให้พวกเขาจัดการต่อ เจนี่ถึงกับงง ที่ FBI ตอนนี้แก๊งมัสยิดโดนจับ และเจก็สืบคดีโดยไม่บอก FBI เขาเลยโดนไล่ออก ที่ทำงานของจอห์นเขาก็โทรคุยกับเพื่อนที่ให้สืบคดี ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเจเบนนี่เป็นญาติกับเอ็ดดี้ เธอฟอกเงินให้เขา และเขาก็เกี่ยวข้องกับกอดิโต้ด้วย ถ้าจับตัวกอดิโต้ได้เขาจะได้เลิกยุ่งกับลูกชายสักที ตอนนั้นเจก็เข้ามาได้ยินพอดี พวกเขาก็ทะเลาะกัน พ่อหลอกใช้ผม พ่อไม่อยากให้ลูกเข้ามายุ่งเรื่องนี้ กอดิโต้อันตรายเกินไป พ่อเลือกที่จะเป็นนักสืบแชฟมากกว่าทำหน้าที่พ่อ และเจก็เดินออกไป จอห์นมาหามายา เขามาขอโทษและปรับความเข้าใจกับเธอ เจและซาซาแอบบุกมาที่ศูนย์บำบัดทหารของพวกเอ็ดดี้ เจแอบเห็นยาที่พวกเขาจะส่งให้กอดิโต เขาเลยถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วก็ถ่ายวิดีโอตอนพวกเขายิงกันเอง แต่เจเนี่ยก็ดันเดินไปชนโต๊ะจนพวกเขาเห็น พี่แกเลยวิ่งหนี แต่พวกมันก็จับซาซาเป็นตัวประกัน แล้วก็บอกให้เจส่งมือถือมา ตอนนั้นเนี่ยพี่จอนก็ขับรถพุ่งเข้ามา แต่พวกมันก็รัวปืนใส่แล้วก็ขับรถหนีไป เจก็ลงมาเถียงกับพ่อ เขาไม่อยากเสียซาซาไป ฉันก็ไม่อยากเสียแกไป ที่ฉันตามล่ากอดิโตก็เพราะมันคือต้นเหตุที่ทำให้ครอบครัวเราแตกแยก แต่ตอนนี้ช่างหัวกอดิโต ฉันไม่อยากเสียลูกอีก บนรถแท็กซี่พวกเขาก็พูดเรื่องคดีกัน เจคนขับนี่ก็พูดแทรกด้วยทุกเรื่อง จนเจถึงกับด่าหยาบคาย เขาเริ่มจะได้เชื่อพ่อมาแล้ว และพวกเขาก็มาหาปู่ เพื่อขอยืมอาวุธไปสู้กับพวกกอดิโต ปู่ก็ขอตามไปด้วย เป็นปู่ที่ยังดูเก๋าสุดๆ ตัดมาที่ซาซาถูกจับมาที่เพนท์เฮาส์ เธอกำลังพยายามหนีแต่ก็เจอกับกอดิโตซะก่อน พวกจอนก็บุกเข้ามาที่เพนท์เฮาส์ พวกเขาจัดการยามจนสลบ และเจก็แฮกระบบปิดกล้องวงจรปิดเอาไว้ แต่ Wi-Fi มือถือเจดันไม่มีเลยทำให้กอดิโตเห็นพวกเขาจากกล้องวงจรปิด กอดิโตเลยให้ลูกน้องไปรอยิงที่ลิฟต์ พอลิฟต์เปิดเนี่ยก็ยิงโป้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 งแต่คนที่ตายไม่ใช่พวกเขา สักพักพวกจอนกระโดดทะลุหน้าต่างมา แล้วพวกเขาก็เปิดฉากยิงกันสนั่น ตระกูลแชฟแต่ละคนนี่โคตรเท่ตั้งแต่ปู่ยันหลาน ในที่สุดพวกเขาก็จัดการเรียบร้อย แต่กอดิโต้ยังไม่ตายและจะยิงเจ แต่จอนเข้ามาขวางไว้ ปู่เลยปามีดบินใส่กอดิโต้ และจอนก็ยิงกอดิโต้จนกระเด็นตกหน้าต่าง และเขาก็สลบไป ที่โรงพยาบาลจอนปลอดภัยดี และทุกคนก็อยู่กันพร้อมหน้า เจและซาซาก็เหมือนจะเริ่มมีใจให้กัน ปู่กับพ่อเลยเชียร์ให้เจจูบเธอ น่าภูมิใจจริงๆลูกพ่อ ตอนนี้เจเบนนี่ก็ถูกจับข้อหาพยายามฆ่าและฟอกเงิน ที่ FBI เจนี่เดินรอเข้ามาเลย เขาเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัว ถอดพ่อมาเชียว และเขาก็ได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ขอโทษค่ะกูมาลาออก และเขาก็เดินออกมาสวยๆ พ่อและปู่ที่รออยู่ข้างนอกก็แต่งตัวมาเป็นทีมเดียวกันเลยฮะ พวกเขากำลังจะไปทำภารกิจใหม่ แล้วหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะกับหนังเรื่อง SHAFT เลือดตำรวจพันธุ์ดิบ พี่จอนเนี่ยเป็นนักสืบที่เท่ดีค่ะ นักเลงที่ไหนเนี่ยก็กลัวเพราะพี่แกบ้าระห่ำสุดๆ มีลูกนี่ก็เชื่อไม่ทิ้งแถว เป็นหนังที่ดูสนุกอีกหนึ่งเรื่องเลยค่ะ ได้คะแนนจาก IMDb 6.4 คะแนน ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ลองไปหาเรื่องเต็มดูกันค่ะ และสุดท้ายถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ